มาแล้ว โอ้หันหลังให้เลย นี่ไม่งอนมีนะโอ้รักจะตายมีแค่ไปเจอเพื่อนๆหนูเองไม่ได้นอกใจหนูเลยรักหนูที่สุดเหมือนเดิมจริงๆ หมดหมดหน้าที่หนูละเฮ้ หน้าที่มี มีหน้าที่แค่นี้นิ่งๆอ่ะเอาให้ดมอีกทีนึงก็ได้ เอ๊ะ มีเร็วกว่าค่ะพูดเลย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House
สำหรับเทปนี้ค่ะ มีแอม หนูนิ่งๆ และรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวนะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวระแวกใกล้บ้าน เราจะอยู่กันละแวกใกล้ๆบ้านเท่านั้นนะคะ ซึ่งสาเหตุที่มีแอมค่ะไม่พานิ่งๆออกไปแบบทัวร์ on tour ทั่วไทยเหมือนทุกครั้งเนี่ย เป็นเพราะว่าหนูนิ่งๆเขามีรอบเดือนค่ะ บางบ้านเนี่ยที่เลี้ยงน้องหมาผู้หญิงเนี่ย ต้องเกิดอาการเดียวกัน แต่ว่า บางบ้านที่รู้สึกว่าเพิ่งเลี้ยงน้องหมาสดๆแล้ว เอ่อ ลูกตัวเองเนี่ยรอบเดือนมาครั้งแรก คุณผู้ปกครองก็อาจจะเกิดอาการแบบตกใจ เฮ้ยต้องทำยังไงตื่นเต้น งงกับชีวิต เลือดเต็มเลยแล้วต้องดูแลยังไง ต้องรักษายังไง แล้วจะมีน้องตัวผู้ผู้ชายมาเยี่ยมที่บ้านไหม ทุกอย่างระแวงไปหมด แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องผู้ชายแวะเวียนมาหาที่บ้านเนี่ย มีแอม confirm ค่ะ มีแน่นอนนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ เคสของหนูนิ่งๆนะคะ ไม่ว่าเราเนี่ยจะแบบปิดประตูรั้ว ปิดประตูบ้าน ปิดประตูห้องนอน ปิดประตูแล้วแปดประตูแล้วก็ตาม คือน้องหมาเขาก็จะได้กลิ่นกันนะคะ ก็ยังมีเสียงร้องโหยหวนยังยังยังไม่มีทางรอด ทางฝั่งของเราก็เหมือนกันหนูนิ่งๆเองนี่นะคะก็นิ่งๆๆๆๆแบบโอ๊ยมีลูกแล้วจ้ะ คือ มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะที่ช่วงฤดูกาลของการผสมพันธุ์ของน้องหมาเนี่ยเกิดก็จะเป็นอาการอย่างนี้ส่วนถ้าใครรู้สึกเฮ้ยพี่ก็ยังไม่เข้าใจอ่ะโอ้ทุกอย่างงงไปหมดและยากมากเอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวมีแอมกับหนูนิ่งๆจะพาไปพบพี่หมอซึ่งพี่หมอเนี่ยจะตอบทุกความสงสัยของทุกคนได้หมดเลย
ช่วงคัมภีร์สี่ขา
ก็โดยปกติคือดูที่
ดูยังไงคะ
ดูที่อวัยวะเพศเขาโดยปกติเนี่ยช่วงระยะติดสัดเนี่ย เจ็ดถึงสิบสี่ วัน
อืม
นะครับทีนี้โดยปกติเนี่ยการติดสัดเนี่ยก็คือจะเริ่มเห็นก่อนว่ามันจะมีน้ำใสๆออกมาจากอวัยวะเพศอวัยวะเพศจะเริ่มบวม
อ่าฮะอ่าฮะค่ะ อ่าฮะ
นะครับแล้วก็จะมีเริ่มมีเลือดปน
อืม
นะครับพอเริ่มระยะหมดเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของคล้ายๆน้ำใสๆเหมือนกันนะครับหรืออาจจะขุ่นบ้างนิดหน่อยข้อควรระวังจริงๆเนี่ยของการการมีประจำเดือนของไอ้สุนัขนะครับคือปากมดลูกที่ช่วงยังเปิดอยู่ในช่วงติดสัดเนี่ยการลงว่ายน้ำอาบน้ำหรือสิ่งสกปรกเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันทำให้เกิดการติดเชื้อได้
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
นะครับซึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นปัญหาที่ตามมา
แล้วแล้วแล้วช่วงช่วงระหว่างเนี้ยค่ะช่วงระหว่างมีรอบเดือนเนี้ยค่ะเอาออกไปไหนไปเที่ยวได้ถูกไหมคะแต่ต้องระวังเป็นพิเศษ
ครับ อ่ะครับผม ทีนี้อ่าใช่โดยปกติคือการติดสัดเนี่ยไม่ได้มีข้อห้ามอะไรว่าห้ามไปไหนไปเที่ยวอะไรคือไปเที่ยวเที่ยวได้ทุกอย่างนะครับแต่ที่ต้องระวังคือความสะอาด
อืม
นะครับการติดเชื้ออย่างที่บอกคือบางทีไปนั่งตามดินตามทรายฝุ่นสิ่งสกปรกเข้าไปได้เหมือนกัน
ตามดินตาม อีกเรื่องหนึ่งค่ะแล้วในกรณีที่คือถ้ามีรอบเดือนเนี่ยจะเป็นการช่วงติดสัดใช่ไหมคะถ้านิ่งๆเจอผู้ชายล่ะคะถ้านิ่งๆไปแล้ววิ่งขึ้นคล่อมเขาทำไงอะคะ
ครับ อ่าครับผม ก็โดยปกติช่วงที่สุนัขเพศเมียติดสัดเนี่ยเขาจะดึงดูดเพศผู้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
เพราะยังไงเนี่ย
ฮอร์โมนแรง
ใช่ตัวผู้ก็จะเข้ามาหาเขาอยู่แล้วเพราะนั้นต้องระวังหนึ่งก็คือการผสมนอกจากการผสมเนี่ยสุนัขเขาอาจจะมีอารมณ์ผิดปกติอารมณ์ก้าวร้าวบ้างสำหรับตัวผู้ที่เวลาเขาได้กลิ่นฮอร์โมนมากๆนะครับอาจอยากจะขึ้นหรือเขาอาจจะพร้อมหรือไม่พร้อมอย่างไรเนี่ยขึ้นอยู่กับช่วงระยะติดสัดด้วยบางทีก็อาจจะเกิดการกัดกันได้แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงที่เขา
อืม อ๋อโอเค
ติดสัดเต็มที่เลยนะครับช่วงที่วันที่ไข่ตกเนี่ยเขายอมให้ผสม นะครับงั้นตรงนี้ก็ต้องระวังตัวผู้อย่าให้ผสมโอกาสผสมติด เหมือนกันนะครับงั้นถ้าเราเริ่มเห็นประจำเดือนเป็นสีแดงๆอันนี้ส่วนใหญ่คือเป็นช่วงกลางของระยะตกไข่ ซึ่งตรงนี้จะมีโอกาสการผสมติดสูง นะครับพอจากเลือดเข้มๆแล้วเนี่ยมันก็จะใสลงนะครับจนจางหายไป
ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ว่าลูกๆเนี่ย ไปทำอะไรสักอย่างที่เราไม่เห็นพอดีแล้วนางเกิดท้องขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วพันธุ์อะไรก็ไม่รู้อะไรยังไงหรือว่านางท้องหรือเปล่าในขณะที่เราไม่เห็นนะคะเราจะต้องดูอะไรยังไงคะ
อ่าครับ <laughs> ก็โดยปกติของสุนัขทุกสายพันธุ์นะครับมันจะมีข้อด้อยของแต่ละพันธุ์คือเขาเรียกความผิดปกติทางพันธุกรรมนะครับเป็นข้อเสียของแต่ละพันธุ์เนี่ยมันจะมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโดยปกติการผสมพันธุ์จริงๆเนี่ยผสมในสายพันธุ์ของเขาเนี่ยจะเหมาะสมที่สุด
อื
นะครับ การผสมข้ามสายพันธุ์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนการเอารวมข้อเสียของแต่ละพันธุ์เนี่ยเอามารวมกัน
อ๋อ
ทีนี้สมมุติว่าถ้าหลุดแล้วไปผสมมาแล้วแล้วเราไม่รู้จะเช็คยังไง จริงๆเนี่ยระยะการเช็คภายนอกเนี่ยเบื้องต้นจะมองไม่เห็นด้วยตา โดยปกติที่การเช็คได้เนี่ยคือการอุลตราซาวด์และการเอ็กซเรย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ การอุลตราซาวด์เนี่ยสามารถจะทำได้เร็วกว่านะครับ ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าวัน ยี่สิบ ปลายๆ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วันถึง สามสิบ วันเนี่ยสามารถจะเช็คโดยอุลตราซาวด์ได้
สาวเจอเลย
ก็จะเจอเป็นตัวอ่อน
อ๋อ
ว่ามีการฝังตัวไหมนะครับ ที่จะเร็วที่สุดสามารถเช็คได้อุลตราซาวด์ได้ แต่ว่าประมาณเดือนหนึ่งคือสุนัขเนี่ยเขาตั้งท้องมาแค่สองเดือน นะครับ หกสิบวันก็ได้ลูกแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ งั้นพออุลตราซาวด์เจอปุ๊บเนี่ยทำใจได้เลย อีกอย่างหนึ่งก็คือการเอ็กซเรย์นะครับ เอ็กซเรย์เนี่ยทำได้ช้ากว่า คือประมาณสักระยะเดือนครึ่งขึ้นไปถึงจะละ
โอ้ก็ก็เกือบแล้วสิคะ
เห็นตัว อ่ะก็คือใกล้คลอดละ
อ๋อ
งั้นการเอ็กซเรย์เนี่ยโดยปกติไม่ได้เป็นผลยืนยันว่าเขาท้องหรือไม่ท้อง การเอ็กซเรย์โดยทางทางทางแพทย์เนี่ยทางลักษณะของสัตวแพทย์เนี่ยเขาเช็คแค่ดูว่ามีโครงลูกกี่ตัว
ค่ะ ค่ะ อืมปลอดภัยไหม
ระยะเวลาการคลอดปลอดภัยแค่ไหนนะครับคลอดเองได้หรือเปล่า
อ๋อ แล้วคำถามสุดท้ายค่ะ เมื่อไหร่คะที่แอมจะแบบว่าเอานิ่งๆไปเปิดซิงได้แล้วแบบลูกออกมาสวยนางสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็สำหรับสุนัขพันธุ์ใหญ่น้ำหนักของการเจริญเติบโตโดยระยะปกติเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณปีครึ่งถึงสิบแปดเดือน นะครับ
มารอบเดือนมาก็ถือว่าเร็วนะคะก็ขวบ ยังไม่ขวบอ่ะ
อ่าครับผม
ถือว่าสมบูรณ์เหมือนกันถูกไหมคะ
ถือเป็นระยะปกติครับอ่าประมาณสัก
อื ม
เจ็ดแปด เดือนขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นระยะการติดสัตว์แรกของทุกสายพันธุ์อยู่แล้ว
รอบแรก อ๋อ
นะครับ แต่ความสมบูรณ์คือการเจริญเติบโตของโครงสร้างโครงกระดูกของเขาเนี่ยมันจะเจริญได้อีกถึงปีครึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเขายังโตได้อีกพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยหา
ค่อยหาสามีให้นะลูกนะ
สามีทีหลัง
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House
สำหรับเบรกนี้นะคะ มีแอมมีสถานที่อยากแนะนำค่ะ อยากออกลูกด้วยสำหรับคนที่ ไม่มีเวลาแต่รักสัตว์อยากเลี้ยงน้องหมาจังเลย ฉันไม่มีเวลาหรือฉันไม่มีสถานที่ หรือว่าฉันยังไม่พร้อมนานาจิตตังกับเหตุผลที่ยังไม่ยังมีน้องหมาไม่ได้นะคะ พูดเลยว่าเบรกนี้ ทุกคนต้องรู้สึกว่าต้องดู นะลูกเดี๋ยวมิจะเล่าให้หนูฟัง หนูต้องฟังมิเป็นคนแรกเลย และแล้วค่ะเราก็มาอยู่ณสถานที่ที่มันน่า exciting มากเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเจอสิ่งที่มันสนุกสนานเร้าใจขนาดนั้นนะ ที่นี่ค่ะขออุบไว้ก่อนนะคะว่าคือที่ไหนเขาก็จะมีบริการอาหารหลักนะคะ หรือว่าจะเป็นของหวานเป็นน้ำอร่อยๆมีหมดทุกสิ่งอย่างอืมอร่อยอ่ะ เดี๋ยวรอ รอเวลาไม่อยากกินแล้วว่าตื่นเต้นอยากเจอมากเลย และถึงเวลาที่มีแอมกำลังรอคอย รอคอยมากนะคะ ทุกคนค่ะต้องจับตาดูให้ดีค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังจะเห็นมันจะมาไวไปไวมากค่ะพูดเลย มาแล้ว มันเป็นช็อตที่แบบ amazing มากเลยนะคะ เฮ้ย สถานที่นี้มีด้วยเหรอ มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ มีแอมพูดเลย สถานที่นี้ค่ะ เป็นสถานที่มีแอมนะคะ จะแนะนำให้ทุกคนทราบ และแนะนำให้หนูนิ่งๆรู้ด้วยว่าหนูมีเพื่อนเต็มไปหมดเลย น่ารักทุกตัวค่ะ ที่นี่ชื่อว่า True Love Cafe ค่ะ น้องหมาทั้งหมดที่นี่มีกี่ตัวคะ
เป็นไซบีเรียนฮัสกี้ก็มี ยี่สิบสอง ตัว สาเหตุที่เปิดเปิดร้านเป็น True Love Cafe ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ก็อยากให้คนเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสใกล้ชิดพันธุ์นี้อย่างจริงจังก่อนที่จะตัดสินใจไป
ซื้อ
น้องหมาเนี่ยเราปล่อยวันละหกรอบ
อือหือ
แล้วปล่อยเขาออกมาเล่นอย่างเงี้ย
โอเคมัม
นี้เราก็จัดรอบที่จะเปิดบริการ ก็ให้คนมาตรงกับเวลาที่เรา ปล่อยน้อง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่พี่สัมผัสได้ก็คือเขาได้ความสุขกลับไปล้นๆเลยที่อ่าที่แบบ
ค่ะ ล้นล้น
ยิ้มกลับไปอ่ะ ซึ่งนั่นก็ทำให้พี่มีความสุขมาก ไม่มีใครที่เห็นน้องหมาแล้วไม่ยิ้ม
ใช่ใช
คือรอยยิ้ม่จะบุอยู่ในใบหน้าทุกคน มันเป็นความสุขที่แบบแท้จริง
<laughs>
เลยตั้งชื่อว่า
เนาะ
True Love Cafe
True Love เธอ เธอสบายมากเลยอะ เธอ เธอชื่ออะไรอะ เธออายุกี่ขวบแล้วเหรอ แจ้งไว้นิดนึงนะคะว่าเมื่อที่เราเข้ามาในนี้แล้วเนี่ยเราสามารถเดินได้ทุกจุดแต่นิดนึงนะคะที่นี่เขาก็จะมีการแบ่งโซนไว้หลายๆโซนคือน้องหมาเนี่ยสามารถเข้าออกได้หมดแต่ที่เขาต้องแบ่งไว้ก็คือน้องหมาตัวไหนไม่ถูกกันจับแยกจากตัวนี้ไม่ถูกกันนี้ก็จับแยกจาก feel นั้นแต่ถ้าเราจะเข้าไปเล่นได้ไหมได้สบาย อุ้ยพี่พี่รบกวนหนูอ่ะ หนูไปเลยอ่ะ ดมกันอย่าหนีพี่อย่าหนีพี่พี่รักพี่รักน้องหมามากพี่รักสัตว์ เฮ้ยไม่มีใครเล่นกับเราเลยอ่ะ ฮัลโหล ไม่มีใครสนใจฉันเลย ใครที่ อยากเลี้ยงน้องหมานะคะต่อให้คุณมีพื้นที่แต่คุณไม่มีเวลาขอเถอะค่ะอย่าเพิ่งเลี้ยงมาที่นี่ ถ้ารู้สึกว่าอยากมากมามันให้แบบว่าอาทิตย์ละหลายๆครั้งก็ได้แล้วก็กลับบ้านไปนอนหลับแบบฝันดีฟินเร่นะคะ พี่ไม่เกรงใจหนูเลยอะค่ะพี่เริ่มจะโมโหแล้วนะคะ เห็นใช่ปะ โอ้โหเฉียดหน้า เธอเดินจังเลยอะตัดหน้าฉันน่ะ ดูสิ เดินมากเดินมาตัดหน้าฉันเนี่ยเดินผ่านแล้วขนเข้าหน้าฉันว่าเนี่ยขอโทษสักคำมะ ใกล้เวลากินข้าวแล้วทุกอย่างเลยเกิดความวุ่นวายเข้าใจเปล่า คือคือพูดให้จบเร็วๆแล้วกันนะว่า ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแอมไม่ได้ตั้งใจที่จะมา present แบบไซบีเรียนฮัสกี้อย่างเดียวถ้าที่อื่นมีเปิด พันธุ์ไหนอะไรแล้วก็เปิดร้านอาหารชิวๆแบบที่พี่ปอทำพูดเลยว่าเดี๋ยวแอมจะไปหานะคะเพราะว่าน้องหมาแต่ละสายพันธุ์เนี่ย เขาก็มีเสน่ห์มี character เป็นของตัวเองพูดเลยว่ามีเป็นเหมือนนางฟ้ามีรักน้องหมาทุกตัวทุกสายพันธุ์พูดเลยแต่ตอนนี้เริ่มจะไม่รักแล้วขอกลายร่างเป็นนางมารแป๊บนึงว้าย ว้าย ว้าย โอ้หันหลังให้เลย นี่ไม่งอนมีนะโอ้รักจะตายมีแค่ไปเจอเพื่อนๆหนูเองไม่ได้นอกใจหนูเลยรักหนูที่สุดเหมือนเดิมจริงๆ จริงๆจริงๆเห็นไหมคะว่างอนเอางี้เดี๋ยวมีทำอาหารให้หนูในช่วง Take a Break by หนูนิ่งๆเมนูมัน special และทำยากมากลูก รัก จริงๆมารักไม่งอนนะไม่งอน จริงๆไม่งอนลูก ไป ไม่นอกใจจริงๆรักหนูที่สุดนะคะให้อภัยกันเถอะทีหลังไม่ไปแล้วลูกไม่ไปละจริงๆไม่ไปแล้วรักกันนะ เออไม่จับก็ได้ค่ะ
ช่วง Take a break by หนูนิ่งนิ่ง
ช่วง Take a Break by หนูนิ่งๆในวันนี้นะคะมีมีเมนูพิเศษให้ลูกอีกเช่นเคยแต่วันนี้นะคะจะเป็นอะไรที่แบบ easy easy นะคะชื่อเมนูคือ Sandwich Mix Veggie ค่ะวัตถุดิบสำหรับเมนูของวันนี้ค่ะ เราจะมีขนมปัง อาหารเปียกนะคะสำหรับน้องหมา ผักต่างๆที่ให้คุณค่าทางโภชนาการสำหรับนางอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าทำยังไงเริ่มกัน เราจะเริ่มอย่างแรกนะคะโดยการนำอาหารเปียกนะคะบดให้ละเอียดเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะหลังจากนั้นเราก็นำผักต่างๆที่เราต้องการให้วิตามินสำหรับลูกนะคะมาใส่หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันและนำขนมปังค่ะเอาไส้นะคะที่เราผสมไว้เมื่อกี้แล้วเนี่ยมาตักใส่จืดๆๆพอปาดไส้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็นำขนมปังสองแผ่นเนี่ยมาประกบกันปุ๊บก็นำเข้าเครื่องทำแซนด์วิชใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีครึ่งถึงสองนาทีเท่านั้นเราก็จะได้เมนูหอมๆหวานๆและคุณค่าทางวิตามินเลิศเลอให้ลูกแล้วค่ะ เสร็จแล้วน่ากินเปล่าหากใครดูขั้นตอนนะคะ ในการทำของมีแอมแบบง่ายๆถ้านึกสนุกก็ลองเอาไปทำให้ลูกๆทานดูบ้างนะจ๊ะ
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Flyday House
พี่น้องกันหรือเปล่านะ น้ำหวาน มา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  นั่ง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 ลง หืม เอาอะไร ผมชื่อต้นหอมครับ อายุสามปีครับ อ่ะแล้วน้ำหวานอ่ะ หนูอายุสองปีค่ะ ใช่ไหม หืม บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณรายการ The Animal มากนะครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ area ของโซนใกล้ๆบ้าน ก็อย่างที่บอกไปว่าหนูนิ่งๆมีรอบเดือนนะคะ มีแอมก็เลยพามาแนะนำร้านอาหารที่อยู่ไม่ไกลมาก อยู่เส้นประดิษฐ์มนูธรรมค่ะ ต้นต้นเหม่งจ๋ายนะ ก็คือคุณเลี้ยวมานิดนึงสบายๆจะเจอกับร้านอร่อยร้านนี้ ซึ่งร้านนี้นะคะ มีชื่อว่าร้านแจ๋วค่ะ ที่นี่ค่ะเขาจะมีความโดดเด่นเรื่องก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ สูตรโบราณนครปฐมและเมนูบ้านลาวค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงของการเริ่มรับประทานเป็นสิ่งที่แบบมีรู้สึกว่า happy ที่สุดแล้ว แล้วก็หน้าที่ของนิ่งๆก็คือนั่งดูมีทาน เพราะว่าแต่ละสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้านะคะ มันเป็นเมนูรสแซ่บซึ่งบางอย่างก็จืดก็จริงแต่มีกระดูกนิ่งๆก็ทานไม่ได้นะคะ เราจะเริ่มจากทานของว่างก่อน ก็จะมีลูกชิ้นทอดกับไก่ทอด เราจะแบบทำตัวง่ายๆสบายๆด้วยการจิ้มลูกชิ้นนะคะ ต่อด้วยการจิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็ให้นิ่งๆดมนิดนึง มันหอมไหม มันหอม แล้วก็มีก็มีหน้าที่กินนะคะ อืม ข้างในเป็นลูกชิ้นปลาค่ะ แต่เอาไปทอดด้วยการชุบแป้งอีกที ข้างนอกกรอบมาก ข้างในก็โคตรนุ่มนะคะ ต่อด้วย ไก่ค่ะ มีให้หนูดมไก่อีกรอบนึง ดมอย่างเดียว บอกแล้ว เร็วนะเราเนี่ย เร็วมากด้วย หมดหมดหน้าที่หนูละโอเค หน้าที่มี มีหน้าที่แค่นี้นิ่งๆอ่ะ เอาให้ดมอีกทีนึงก็ได้ เอ๊ะ มีเร็วกว่าค่ะพูดเลย แค่นั้นแหละหน้าที่หนูหมดแล้วนี่ที่เหลือเป็นหน้าที่มีกิน เป็นชะนีแซ่บๆนะมันก็ต้องมีของแซ่บๆตำซั่วปูปลาร้า ปลาร้าที่นี่นะคะไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าเขาหาแบบปลาร้าจากสามที่อะนะแล้วก็มา mix กันแล้วก็ไปปรุงใหม่คุณจะหารสชาติแบบนี้ไม่ได้จากที่อื่นนอกจากที่นี่เท่านั้น นุ่มมากอ่ะ กินแบบไม่ต้องจุ่มไม่ต้องจุ่มจิ้มแจ่วก็ได้ มีหน้าเราทำไมนิ่งๆอดใจไม่ไหว อร่อยมากอ่ะใช่ไหมหนูอยากกินอะไรอีกบอกมิซี่ไม่กินมีชิมอันนี้แล้วอ๋อ เราชิมลาบเป็ดกัน ลาบเป็ดที่นี่นะคะถ้าจะสังเกตเนี่ยคือเขาจะแห้งมากเขาเอาไปคั่วก่อนนั่นเองนะคะเราก็จะได้ ลาบเป็ดที่เนื้อนุ่มกลิ่นหอม แล้วที่สำคัญคือข้าวคั่วเขายังกรอบอยู่เลยอะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ก๋วยเตี๋ยวสูตรดั้งเดิมตำรับนครปฐมนะจ๊ะซึ่งร้านนี้ไม่ต้องปรุงก็อร่อยมากแล้วอะ ทียี่สิบห้าของฉัน หมดละ กว่าจะเบิร์นได้แทบตาย ตบท้ายค่ะขาดไม่ได้เลยคืออาหารหลักก็คือข้าวนั่นเองข้าวอบไก่ย่างเนื้อไก่ไม่เหนียวกัดทีเดียวขาดเข้าใจนะ ร้านนี้นะคะดูเหมือนเป็นร้านที่มาง่ายๆรับประทานกันง่ายๆแต่ว่าด้วยวัตถุดิบหลักที่ที่นี่เลือกใช้เนี่ยคุณภาพล้วนๆและรสชาติเขาพูดเลยว่าไม่แพ้ใครที่สำคัญเลยเขามีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นสูตรเฉพาะที่นี่ที่ไม่เหมือนที่อื่น คำเดียวค่ะต้องมา
มาร่วมสนุกกับหนูนิ่งนิ่งด้วยการตอบคำถามประจำสัปดาห์ ช่วงเวลาใดเหมาะแก่การผสมพันธุ์ของสุนัขมากที่สุด และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ก่อนจบปิดท้ายมีจานพิเศษค่ะพูดเลยตรงนี้ ฟอนหนูนิ่งๆนะคะหนึ่งไม้มีสี่ลูกอีกสามลูกเป็นของมีหนึ่งลูกเป็นของนิ่งๆหูหยาบคาย ข้างหนึ่ง กินไหมเฮ้ยลูกชิ้นกระเด็นน่ะ นิ่งๆโควต้าหนูหมดแล้วลูกอันนี้ของเม อดเข้าใจไหมหนูอะ ในนี้มันไม่มี อร่อยอ่ะ <laughs> ดูเป็นแม่ที่แบบ ไม่เอื้ออาทรลูกเลย เออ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 ให้ให้ ไม่ที่ให้ช้านี่คือจะฉีกให้จะได้ทานคำเล็กๆ แล้วก็เอาใส่ไว้ในจานแล้วเธอก็กินเอง ใจนะ กินเสร็จแล้วก็ช่วยเอามือลงไปด้วยนิ่งๆ มากับแอมนะมากับแอมมากับแอม ขอบคุณนะคะที่มาส่ง ตอนนี้เรามีบอดี้การ์ดไปโดยปริยายค่ะ ยังไงฮึบ ฮึบ นิ่งนิ่ง
จริงๆที่นี่ค่ะเขาต้อนรับน้องหมาพันธุ์เล็ก แต่ว่าพันธุ์ใหญ่อย่าเพิ่งเสียใจค่ะ เพราะว่าแอมแอบคุยกับเจ้าของนิดนึงนะคะ เจ้าของเขาใจดีและน่ารักมากค่ะ ถ้าพันธุ์ใหญ่อยากมา คุณรับประกันได้ว่าคุณดูแลลูกของคุณดีแน่นอน เป็นเคส by เคสค่ะ โทรมาที่นี่